เป็นเอามากต่างชาติถึงกับพากันส่ายหัว เมื่อมีแฟนเพจหนึ่งของกัมพูชาออกมาโพสต์ว่าสงกรานต์นั้น ประเทศไทยควรเสียค่าลิขสิทธิ์ให้กับกัมพูชา 25% เพราะนี่คือประเพณีวัฒนธรรมของกัมพูชาดั้งเดิม แต่ประเทศไทยเอาไปใช้จนโด่งดัง เรื่องนี้ทำให้ชาวต่างชาตินะครับไม่พอใจ เพราะสงกรานต์นั้นยูเนสโกก็ให้ประเทศไทยเป็นมรดกโลกแล้ว แถมปีนี้ไทยจัดได้อย่างโด่งดัง และสุดยอดกว่าปีก่อนๆ เดี๋ยวเรามาติดตามฟังรายละเอียดและคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ ที่รุมด่าเขมรกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า TNS ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องจ่า TNS เช่นเคยนะครับ ใครกำลังประสบกับปัญหา YouTube Premium ที่มีราคาแพง แอดมินขอเสนอนี่เลย YouTube Premium เริ่มต้นเพียง 19 บาท 1 เดือนราคาเพียง 69 บาท ต่ออายุเมลเดิมได้ มีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ และโปรโมชั่นมากมาย หรือ YouTube Premium รายปีเพียง 199 บาท ยังไม่พอยังมีแอปสตรีมมิ่งอื่นๆ อีกมากมาย เช่น Netflix Disney Plus iQIYI Max 4K ทุกแอปสตรีมมิ่งราคาถูก สนใจสมัคร แอดไลน์ที่ Duck PM หรือสแกน QR Code หน้าจอ หรือกดที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลย ทำเอาขำทั้งคนไทยและชาวต่างชาตินะครับ เมื่อเพจกัมพูชาเนี่ยได้เรียกร้องให้ไทยจ่าย 25% ค่าลิขสิทธิ์วันสงกรานต์บอกไทยนั้นเอาไปใช้แล้ว รวยและโด่งดัง เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นมา 2-3 วันที่ผ่านมาแล้วนะครับ กลายเป็นประเด็นที่คนไทยนั้นเห็นแล้วก็ต้องยิ้มในใจ เมื่อแฟนเพจหนึ่งของกัมพูชานะครับออกมาโพสต์ข้อความ เสนอให้ประเทศไทยพิจารณายกเลิกการจัดเทศกาลสงกรานต์โดยอ้างว่าเป็นวัฒนธรรมเก่าแก่ของเขมร ไทยขโมยไปใช้ หรือต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้กับกัมพูชา โดยทางเพจได้ระบุข้อความว่า ประเทศไทยต้องหยุดจัดสงกรานต์คืนประเทศไทยดั้งเดิม เพราะนี่คือวัฒนธรรมเก่าแก่พันปีของจักรวรรดิเขมรโบราณ แต่ประเทศไทยขโมยไปใช้ทำเงินแล้วรวย นอกจากนี้นะครับเพจดังยังได้เสนอให้ประเทศไทยนั้นต้องหยุดจัดเทศกาลสงกรานต์เดี๋ยวนี้ หรือจ่ายค่าลิขสิทธิ์อย่างน้อย 25% ให้กับกัมพูชา เพราะนี่คือวัฒนธรรมของเรา ซึ่งมาจนถึงตอนนี้นะครับ ไทยเราก็จัดสงกรานต์เป็นที่เรียบร้อย รับทรัพย์รับเงินอย่างมหาศาล ชาวต่างชาติเข้ามาในไทย 600,000 700,000 คนภายในเพียงสัปดาห์เดียว และพวกเขาก็ชื่นชอบนะครับ ที่ประเทศไทยนั้นจัดสงกรานต์ได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการ โดยเฉพาะในปีนี้นะครับ มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไทยมามากเพิ่มขึ้น 100% เมื่อแฟนเพจหนึ่งของกัมพูชาออกมาพูดแบบนี้นะครับ ก็ทำให้คนไทยนั้นขำ และทำให้ชาวต่างชาติเพื่อนบ้านอาเซียนนะครับ และอาจจะมีคนไทยเราเนี่ยแหละด้วย ไปแสดงความคิดเห็นค่อนข้างไม่พอใจ และไปต่อว่าในแฟนเพจและแพลตฟอร์มต่างๆ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของพวกเขาเหล่านี้กัน มุมมองแรกนะครับบอกว่า จะเก็บลิขสิทธิ์เทศกาลน้ำจากประเทศไทยหรอ มันบ้ามาก ประเทศไทยเพิ่งได้รับการยกย่องจากยูเนสโกในเทศกาลสงกรานต์ที่ได้ขึ้นเป็นทะเบียนมรดกโลกแล้ว แต่กัมพูชามีหรือเปล่า จะไปเก็บลิขสิทธิ์จากเขา มีหนำซ้ำ ไทยนี่แหละจะไปเก็บลิขสิทธิ์จากกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่ายูเนสโกขึ้นทะเบียนสงกรานต์ให้ไทยไม่ใช่เขมร เขมรต่างหากต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้ไทย มุมมองต่อมานะครับบอกว่า น่าอายจริงๆ ขอเงินเหมือนกับไทยไปขโมยอะไรเขมรมา มุมมองต่อมานะครับ ไม่ได้สร้าง ไม่ได้พัฒนาเอง ไม่ได้โปรโมทเอง จะมาอ้างทำไม น่าอายนะ ที่มาอ้างว่าเป็นลิขสิทธิ์ของตัวเอง คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ไทยทำให้สงกรานต์นั้นโด่งดังไปทั่วโลก ยอมรับความจริงได้แล้ว กัมพูชามีอะไรเป็นของตัวเองบ้าง ควรจ่ายลิขสิทธิ์ให้กับประเทศไทย 100% เลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ วัฒนธรรมพัฒนาไปเรื่อยๆ ไม่มีใครเป็นเจ้าของตลอดกาล มุมมองต่อมาบอกว่า 25% หรอ ค่าอะไร ค่าความอิจฉาจากเขมรที่มีให้ประเทศไทย หรือประเทศไทยต้องเก็บจากเขมร มุมมองต่อมานะครับ จะมาพูดว่าของฉันหลังจากคนอื่นทำให้ดังไม่ได้หรอก ประเทศไทยกว่าจะทำให้สงกรานต์ดังต้องใช้เวลานานมาก กว่าชาวต่างชาติจะรู้จัก เขมรเพิ่งมาใช้คำว่าสงกรานต์เพียงไม่กี่ปี ฉันสังเกตเห็นในกลุ่มบ่อยครั้ง ที่ไทยกับเขมรไม่ค่อยถูกกัน ไม่แปลกว่าทำไมคนไทยถึงไม่ถูกเขมร ฉันก็ไม่ชอบเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า สงกรานต์นั้นเป็นของไทยไปแล้ว คนทั้งโลกเขาก็รู้ มุมมองต่อมานะครับ มาอ้างว่าเหมือนกันได้ยังไง ใครคือเจ้าของ เขมรนั้นดูเหมือนเด็กปัญญาอ่อน อ้างโน่นอ้างนี่ อยากได้ของคนอื่นไปทั่ว คอมเมนต์ต่อมานะครับ กัมพูชาเคยโปรโมทสงกรานต์ให้โลกรู้จักหรือไม่ ฉันไม่เคยรู้จักสงกรานต์ในกัมพูชาเลย ไม่รู้ว่าเขามีเทศกาลอะไรแบบนี้ด้วยซ้ำ มุมมองต่อมานะครับ ไทยจัดสงกรานต์ด้วยความภาคภูมิใจ และเป็นความคิดสร้างสรรค์ และความภาคภูมิใจของผู้คนภายในประเทศ เขมรมีอะไร มีแต่จะอ้างว่าเป็นของตัวเองอยู่ตลอด สงสารประเทศไทยจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ เหมือนเด็กอิจฉาเพื่อนที่เพื่อนนั้นทำได้ดีกว่า ความสามารถมันแตกต่างกัน คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า อยากได้การยอมรับจากทั่วโลกก็ควรสร้างเอง ไม่ใช่ร้องขอแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ วัฒนธรรมเกิดมาให้แบ่งปัน ไม่ใช่ลิขสิทธิ์ของใคร ประเทศไทยไม่เก็บลิขสิทธิ์จากเขมรก็ดีแค่ไหน เพราะถ้าดูจากหลักฐานสงกรานต์ไทยนะ ได้ขึ้นทะเบียนมรดกโลกแล้ว เขมรมีหรือเปล่า มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ไทยทำให้เป็นเทศกาลระดับโลกไปแล้ว กัมพูชาทำอะไรได้บ้าง มุมมองต่อมานะครับบอกว่า วัฒนธรรมที่หลายประเทศมีส่วนร่วม เอามาเป็นลิขสิทธิ์ของตัวเองไม่ได้หรอก ขนาดประเทศไทยได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแล้ว พวกเขายังไม่อ้างว่านี่คือลิขสิทธิ์ของเขา พม่า ลาว กัมพูชา ก็สามารถใช้เทศกาลนี้ได้เลย มุมมองต่อมานะครับ จะหาเงินจากความสำเร็จของคนอื่นแบบนี้ มันดูแย่และน่าอายมาก มุมมองต่อมานะครับ ยูเนสโกเขาเลือกไทย จบไปแล้วทุกอย่าง สงกรานต์ไทยคือของไทย เขมรมีสงกรานต์ด้วยหรอ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า อ้างว่าสงกรานต์เป็นของตัวเอง ก็เหมือนกับจะไปอ้างว่าพิซซ่าเป็นของตัวเองแทนอิตาลี คอมเมนต์ต่อมานะครับ ปล่อยให้คนสนุกกับวัฒนธรรมไปเถอะ อย่าทำให้กลายเป็นคดี มันยิ่งจะทำให้ผู้คนมองกัมพูชาเราเป็นตัวอิจฉามากขึ้น เราก็มีวัฒนธรรมของเรา ถ้าโพสต์แบบนี้เสียหายทั้งประเทศ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ไทยทำให้สงกรานต์โด่งดัง และชาวต่างชาติต่างหลั่งไหลไปที่นั่น สนุกสนาน รอยยิ้ม ฉันว่าไทยต่างหากนะ ควรฟ้องร้องกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า นี่คือความอิจฉาทางวัฒนธรรมจากเขมรชัดๆ มุมมองต่อมานะครับ เลิกบ่นแล้วไปทำให้เทศกาลของตัวเองนั้น ดีเหมือนประเทศไทยเถอะ โชคดีแค่ไหนที่ไทยไม่เก็บค่าลิขสิทธิ์จากเขมร คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า คุณไม่ได้มาสู่เวทีโลก แต่ไทยนั้นทำได้ คุณควรยอมรับความจริง ว่าประเทศไทยนั้นมีวัฒนธรรมและสามารถอนุรักษ์ และทำให้มันโด่งดังไปทั่วโลกได้ มุมมองต่อมานะครับ ไม่โปรโมท ไม่พัฒนา แต่มาอ้างลิขสิทธิ์ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า จะมาทวงเงินกับสิ่งที่ตัวเองไม่ได้สร้าง แบบนี้มันน่าอายเกินไป ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนไทยถึงไม่ชอบเขมร มุมมองต่อมานะครับ คนทั้งโลกเข้าไปฉลองกันที่กรุงเทพ ฉลองสงกรานต์ที่ประเทศไทย นี่มันก็ชัดเจนแล้วว่าใครคือต้นฉบับ และใครควรเก็บค่าลิขสิทธิ์จากใคร ก็จบไปนะครับสำหรับคอมเมนต์ของเพื่อนบ้านอาเซียน คอมเมนต์ของชาวต่างชาตินะครับ หรืออาจจะมีคอมเมนต์ของคนไทยคนเขมรเองนะครับ ที่มาแสดงความคิดเห็น ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นมาประมาณ 3 วันแล้วนะครับ 2 วัน 3 วันแอดมินไม่ได้มีเวลามาทำแต่ก็มีเวลามาดูคอมเมนต์นะครับ เพื่อรอให้มีคอมเมนต์แล้วก็มาพูดคุยมาเล่าให้ทุกคนทุกท่านได้รับฟังกัน และทุกคนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็แสดงความคิดเห็นไว้ได้ใต้คลิปนะครับ เอาละครับสำหรับ EP นี้ก็มีเรื่องราวมาฝากเพียงเท่านี้ EP ต่อไปจะเป็นเรื่องราวอะไร ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับ EP นี้ขอบคุณและสวัสดีครับ